ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้ร่วมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะกิจกรรมน่าสนใจอย่างมากนะคะแต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างต้องมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านในวันนี้นะคะขอต้อนรับท่านแรกค่ะท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะดรสุทธศรีวงศ์สมานค่ะท่านที่สองนะคะท่านสุภกรวงศ์ปราชค่ะท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะช่วงเวลานี้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยมีกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนสิงหาคมเดือนมหามงคลนี้แบบแน่นเอียดเลยนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่นะคะที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศนี่นะคะจะต้อง
ค่ะ
มีโอกาสได้มาร่วมแล้วก็ถวายความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านก็คือกิจกรรมในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี่นะคะแต่ว่าก่อนอื่นคงจะต้องพูดถึงกิจกรรมที่ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการได้จัดขึ้นเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านค่ะซึ่งปีนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการจัดงานรวมไปถึงความน่าสนใจต่างๆเป็นอย่างไรคะท่านปลัด
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ ก็อยากเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าในปีนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ใช้ชื่อว่าเทิดไท้พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ในโอกาสวันที่ สิบสอง สิงหาคม หรือเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะกระทรวงศึกษาธิการได้ถวายพระราชสมัญญานามนะคะ
ค่ะ
พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเนื่องในโอกาสที่
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าได้ทรงอุทิศตนเพื่อผู้ด้อยโอกาสเพื่อสั่งสอนเยาวชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลนะคะ
ค่ะ
ทรงได้ริเริ่ม มูลนิธิศิลปาชีพนะคะได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ส่งเสริมในเรื่องของห้องสมุดประชาชนในถิ่นทุรกันดารเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ยากจน ยากไร้ในถิ่นห่างไกลได้มีแหล่งเรียนรู้นะคะแล้วก็ทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้กับการศึกษาให้กับผู้ด้อยโอกาสเป็นจำนวนมากนะคะก็
ค่ะ
ปีนี้ก็เลยขอเอ่อถือโอกาสใช้ชื่องานนี้ว่าเป็นงานเทิดไท้พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน
ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มจัด ในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
ที่บริเวณโดยรอบของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ก็เน้นการมีส่วนร่วมของ หน่วยงานทุกหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการและเครือข่ายต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็กระทรวงศึกษาธิการก็จะอยู่ถนนราชดำเนินก็โดยรอบรั้ววังจันทร์เกษมนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีหน่วยงานตั้งแต่สำนักงานปลัดกระทรวงสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ค่ะ
สำนักงานอาชีวศึกษานะคะสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะสำนักงานส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็กศนนะคะการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย
ค่ะ
ครุสภา สำนักงานสกสคนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่โดยรอบของกระทรวงศึกษาธิการก็อยาก
อืม
เชิญชวน ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
งานต่างๆก็จะเชื่อมโยงกับภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการนะคะแล้วก็ มีนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นทั้งแม่และครูแห่งแผ่นดินค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะคือเราจะจัด สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะซึ่งพื้นที่บริเวณใกล้เคียงนั้นก็จะถูกเนรมิตให้เป็นที่จัดงานอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะส่วนหนึ่งนอกเหนือจากที่เราจัดงานเพื่อที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านแล้วเราเองอยากที่จะต้องการให้ประชาชนคนไทยและเยาวชนนั้นได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าในการพัฒนาการศึกษานะคะ
ค่ะ
ได้มีการกำหนดคุณลักษณะที่พึงประสงค์แล้วก็รวมถึงท่านหัวหน้าคสช.ได้พูดถึง ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการนะคะเพราะฉะนั้นสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนของประเทศไทยและเด็กและเยาวชนไทยนั้นควรจะได้มีความตระหนักแล้วก็ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระมหากษัตริย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเราได้มีการ จัดในเรื่องส่งเสริมในเรื่องของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องของหน้าที่พลเมืองอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กเยาวชนไทยได้ภูมิใจของความเป็นชาติความเป็นชาติไทยที่เรามีเอกราชมาเป็นเวลาช้านาน
อื ม ค่ะ อืมค่ะนะคะอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะเรามีพระมหากษัตริย์มาหลายพระองค์นะคะแล้วก็แต่ละพระองค์ล้วน
ค่ะ
ทำคุณงานความดีนะคะ
ค่ะ
ก่อให้เกิดการพัฒนาสิ่งต่างๆเกิดขึ้นในประเทศเรามาอย่างยาวนานนะคะซึ่งก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างในงาน
ค่ะ
สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมนะคะได้ยินแบบนี้คงอยากจะทราบว่ากิจกรรมที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้ไปมีส่วนร่วมมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจคงจะต้องเรียนถามทางด้านของท่านรองปลัดค่ะกิจกรรมของเรา สิบสองถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ค่ะมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ครับ กิจกรรมที่เราจัดขึ้นในช่วงนี้นะครับเราแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มการสาธิตและฝึกอาชีพนะครับก็อย่างเช่นอาจจะมีการประกอบสาธิตการประกอบอาหารนะครับการจักสานการผสมเครื่องดื่มนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
การสอนตัดเย็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็สิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุนะครับเราก็จะเอาเอาเศษวัสดุที่เหลือใช้เอามาประดิษฐ์นะครับเมื่อประดิษฐ์เสร็จแล้วก็มอบให้เป็นรางวัลให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้ให้ให้ไปเลยนะครับกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มของการให้บริการกับประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นการตัดผม
ค่ะ
ฟรีนะฮะแต่งผม
จากชั้นผู้ชำนาญด้วยนะคะอ่าค่ะ
ใช่ครับจากช่างผู้ชำนาญจากสถาบันโดยเฉพาะเลยนะครับการแต่งเล็บนะครับนวด
ค่ะ โอ้โห
นวดแผนไทย
ก็มีเหมือนกันนะคะ
ทั้งสอนสอนด้วยแล้วก็ใครจะมานวดคลาย เส้นอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็มีบริการให้ฟรีทั้งนั้นเลยนะครับการ
ค่ะ
จัดกิจกรรม ในเชิงของการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงสิ่งที่เด็กได้ประดิษฐ์ไว้แล้วเนี่ยก็จะเอามาจำหน่ายกันนะครับในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มที่สามคือเป็นการแสดงบนเวทีเราจะมีเวทีกลางอยู่หน้ากระทรวงนะครับแล้วก็เชิญ
อันนี้น่าสนใจนะคะ ค่ะ ค่ะ
สถาบันการศึกษาต่างๆนะครับได้จัดเด็กมาแสดงการแสดงดนตรีนะครับการแสดงแฟชั่นโชว์นะฮะ
อือหือ
ละครบนเวที
โอ้โห
รวมไปถึงมีทอล์กโชว์ด้วยนะครับหรือบางโรงเรียนก็จะจัด
ค่ะ
เป็นเป็นมายากลอะไรเข้ามาอย่างนี้นะครับประการที่สี่กลุ่มที่สี่เนี่ยคือการจัดนิทรรศการเชิงวิชาการลักษณะเป็นเป็นวิชาการนะครับเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อกิจการศึกษาไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องศูนย์ศิลปาชีพอะไรต่างๆเราก็จะมีการแสดงเป็นภาควิชาการด้วยนะครับสุดท้ายเนี่ย เป็นเรื่องของการฉายภาพยนตร์ครับ
อืม ค่ะ
เป็นการเก็บตกนะครับจากที่เราปลองดองที่สนามหลวงนะครับก็จะมีการฉายภาพยนตร์ในกระทรวงศึกษาธิการเลย
ค่ะ
เปิดให้ชมฟรีนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะฉายภาพยนตร์พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านก่อน สามสิบ นาทีนะครับต่อด้วยภาพยนตร์ของ กิจการลูกเสือสี่แผ่นดินนะฮะสี่แผ่นดินของกิจการลูกเสือไทยพอเราเริ่มมาตั้งแต่รัชกาลที่หก
ค่ะ
เจ็ด แปด เก้านะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการฉายภาพยนตร์แล้วก็ต่อด้วย ตำนานสมเด็จพระนเรศวรครับ
ค่ะ
นะครับมีทุกคืนตั้งแต่คืนวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นภาคภาคสองภาคสามภาคสี่ครับก็จะมีกิจกรรมหลักๆอยู่ด้วยกันห้า
โอ้โห
ห้ากลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะนะคะมีการแบ่งออกเป็นสัดส่วนนะคะแต่ละสัตว์แต่ละส่วนอย่างน่าสนใจ
ครับ
แล้วก็กิจกรรมก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการจัดชมภาพยนตร์นี่นะคะหรือว่าการออกร้านของนิสิตนักศึกษา
ครับ
หรือแม้กระทั่งการฝึกสอนอาชีพ อันนี้เราเปิดให้พี่น้องประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมงานใช่ไหมคะท่านปลัด
ต้องครับ
ค่ะใช่ค่ะก็
ค่ะ
บริเวณโดยรอบของกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็จะเปิดตั้งแต่
ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือประชาชนนะคะได้เข้ามาฝึกอาชีพระยะสั้นแล้วก็เรียนแล้วเนี่ยวัสดุก็ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ เป็นผู้จัดหาให้นะคะเรียนแล้วก็
อ๋อเราเรามีให้อยู่แล้ว
ไปปฏิบัติได้เลยอย่างเช่นนวดแผนไทยก็มาเรียนได้เลยแล้วก็ไปปฏิบัติทำอาหารหรือแม้แต่ตัดเย็บ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อผ้าตัดเย็บกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ไปเรียนรู้ได้ที่นั่นค่ะ
ถ้าทำขนมอะไรได้หมดทุกอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของกศน.แล้วก็ของสำนักงานการศึกษาเอกชนนะคะที่ได้มีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นแล้วก็แม้แต่ตัดผมหรือ
ค่ะ ค่ะ
การ ดูแลดูในเรื่องของ หมอดูอะไรเงี้ยสอนหมดทุกอย่างก็จะมีอาชีพหลากหลายในส่วนของกศน.ในส่วนของ
ค่ะ
สำนักงานการศึกษาเอกชนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยทางสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะก็
ค่ะ
จะได้มาร่วมในเรื่องของการจัดในเรื่องของวิชาการนะคะแล้วก็ของอาชีวศึกษาก็จะมีการ
อืม
อาชีพระยะสั้นเช่นกัน แล้วก็ยังจะมีเรื่องของที่ไปร่วมกับสถานประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพเรื่องของการศูนย์
ค่ะ
Fix It Center ที่เป็นหน่วยบริการประชาชนนะคะหรือแม้แต่สถาบันอาชีวศึกษาต่างๆที่มีความโดดเด่นในแต่ละด้านนะคะเราก็จะได้มาแสดงในส่วนของผลงานของนักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วก็ยังการ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
การ สนับสนุนของคุณครูเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งนักเรียนแล้วก็คุณครูเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลาเป็นการเรียนรู้ทันทีเลยค่ะ
ถือว่า คือเป็น ค่ะ เป็นโอกาสที่ดีด้วยทุกคนสามารถเลือกช้อปปิ้งเอาชอบอยากจะเรียนรู้สาขาวิชาไหนเข้าไปถามได้นะคะ
อยากจะเรียนรู้อะไร ค่ะ
งานนี้ก็ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะทีนี้นอกเหนือจากทางกระทรวงสาธารณสุขของเราที่มีการจัดกิจกรรมของทางกระทรวงแล้วนี่นะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าแล้ว
ใช่ค่ะค่ะ
เราเองยังได้มีโอกาสไปจัดงานนะคะ เฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านร่วมกับหน่วยงานอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะท่านปลัดคะ
ค่ะก็ในวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะคะทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ย โดยมีสำนักงานปลัดสำนักนายกเป็นฝ่ายเลขานุการนะคะ
ค่ะ
ก็จะจัดที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะ
อืมค่ะ
ตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดอันนี้กระทรวงศึกษาธิการก็มีกิจกรรมที่ไปร่วมนะคะก็คือหน่วยศูนย์ Fix It Center ของอาชีวศึกษาหน่วยบริการอาชีพระยะสั้นของสชและก็กศนที่ท่านได้พูดไปแล้วนะคะแล้วก็ยังจะมีเรื่องของการ
ค่ะ
จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะเข้าไปร่วมกับทางงานใหญ่ที่คสช.จัดตั้งแต่เก้าถึงสิบเอ็ดแล้วก็ในวันที่สิบสองเนี่ยก็จะเป็นงานต่อเนื่องของมูลนิธิห้าธันวาซึ่งร่วมกับคสช.แล้วก็จะมีพิธีที่
ค่ะ อา ค่ะ
ท้องสนามหลวงอันนี้ทาง
ค่ะ
เข้าใจว่าทุกกระทรวงทบวงกรมก็คงจะไปร่วมทั้งวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดแล้วก็ในวันที่สิบสองต่อไปนะคะซึ่งของกระทรวงสาธารณสุขก็สิบสองถึงสิบห้าก็ต่อไปเพราะ
ค่ะ โอ้โฮ
สถานที่ของกระทรวงก็ต่อเนื่องจากลานพระราชวังดุสิตนะคะงั้นก็เชิญชวน
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะค่ะ
จบจากงานนั้นก็มาต่อที่กระทรวงได้เลยค่ะก็ถือว่ารวมเป็นงานเดียวกันนะคะเราถือโอกาสเลย
ค่ะ โอ้นะคะ มีความยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลากหลายภาคส่วนก็ร่วมมาร่วมมือกันอย่างเต็มที่ ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมที่ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการของเราค่ะ
ค่ะ
ไปร่วมกับทางด้านของคสช แล้วก็รวมไปถึงกระทรวงอื่นๆ มีความน่าสนใจอะไรบ้างคะ
ในที่เราจัดไปที่ลานพระราชวังดุสิตเนี่ยนะครับเป็นเป็นสามสามหน่วยงานด้วยกันนะครับหน่วยงานแรกคือของอาชีวศึกษานะครับก็จะคืออย่างที่ท่านปลัดได้กล่าวไปแล้วเป็นศูนย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Fix It Center ซ่อมซ่อมซ่อม
อืม
รถมอเตอร์ไซค์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าใครที่เสียชำรุดพัดลมตู้อะไรก็
อ๋อ เอาไปซ่อมได้ที่นั่นนะคะโอ้โหค่ะ
ก็เอามาซ่อมเลยครับขนมาซ่อมกันได้เลยนะครับทางฝ่ายสถานที่ก็จัดสถานที่ไว้ให้เหมาะนะครับอยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอกสามารถที่จะให้บริการได้เต็มที่นะครับส่วนที่สองของสำนักงานการศึกษาเอกชนนะครับก็ยกยกที่ผมได้เรียนในในช่วงแรกไปนั่นแหละครับตัดผม
ค่ะ ค่ะ
แต่งเล็บนะครับเสริมสวยอะไรต่างๆไปบริการฟรีทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งคือสำนักงานปลัดได้ยกในส่วนของการถวายพระพรออนไลน์นะครับไปที่นั่นเลย
อืมค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เข้าไปที่นั่นก็จะสามารถที่จะถวายพระพรได้ในในเครื่องในออนไลน์ของเราได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไปที่ลานพระราชวังดุสิต
ค่ะ อืม
ส่วนที่ สนามหลวงนั้นเป็นการจัดริ้วขบวนครับเราเราได้เชิญชวน
ค่ะ
ในการจัดริ้วขบวนเพื่อที่จะไปถวาย พานพุ่มนะครับแล้วก็ไปจุดเทียนชัยถวายพระพรร่วมกันกับทางคสช.และทางมูลนิธิห้าธันวามหาราชที่ลานพระลาน สนามหลวงครับที่สนามหลวงครับ
ค่ะ นะคะ โอ้โห
ครับ
นะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ สอง กิจกรรมแรกในช่วงนี้เท่านั้น แต่ว่ากระทรวงศึกษาธิการยังมีอีกหลากหลายกิจกรรม งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.